สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นความสุข เป็นพลังบวกๆในทุกๆวันนะคะ เพราะเราต้องใช้ความสุขสิ่งดีๆ ใช้ชีวิตประจำวันให้มีคุณค่า ใช้พลังนี้ขับเคลื่อน ในการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะเรามีสิ่งลบๆเข้ามากระทบจิตใจของเราอยู่แล้ว ให้เรามีภูมิต้านทานไว้ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ใครจะมาพูดอะไร ใครจะมาอะไร เหตุการณ์อะไรจะเข้ามาทำให้เรารู้สึก มีความ สูญเสียการเป็นตัวของตัวเอง ปล่อยวางเฉยๆไว้นะคะ ถ้าเราไม่คิด ไม่เก็บเอามาใส่ใจ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราอย่างแน่นอนนะคะ เราห้ามใครที่จะพูดในเรื่องของเราไม่ได้อยู่แล้วนะคะ โอเค topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ ก็สิ่งดีๆ ที่สุด นะคะ ที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งดีๆที่ดีที่สุดที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เป็นอะไรนะคะ มาเช็คพลังงานนะคะ ในยามเช้าแบบนี้นะคะ ก็จะมาสายหน่อยนะคะวันนี้นะ ท่านใดอยากที่จะจองคิว Pick a Card ส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้นะคะ เข้ามาจองคิวได้เลย เปิดรับ Pick a Card ส่วนตัว เดี๋ยวถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกค่ะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า สิ่งดีๆที่สุด ที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้คืออะไรคะ ขอพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ The Star ว้าว การเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆนะคะ บางท่านได้แหมมีกิจการรุ่งเรือง กิจการธุรกิจ ก้าวหน้านะคะ มี ทำแล้วรู้สึกว่ามันไปได้ดีนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราเห็นกำไร เห็นผลกำไร เห็นอะไรดีต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ บางท่านได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กำลังหาวิธีบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดี The Star The Chariot ค่ะ บางท่านได้เดินทางไกล บางท่านได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ได้รับข่าวดีจากทางไกล สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางทีบางท่านสู้ฝ่าฟันอุปสรรคละเรื่องงานละแหมโปรเจกต์นี้มันดังเหลือเกิน โปรเจกต์นี้มันดังเปรี้ยงปร้างเหลือเกินนะคะ มันไปดีมากเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่เป็น ความสุขแสงแห่ง การทำงาน Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งมีไลฟ์สไตล์ของการ active การทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่น มีความเป็นผู้นำ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม เป็นหัวหน้าองค์กร เป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปนะคะ สวย มีการแต่งตัว ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ชอบอะไรที่แตกต่าง มุมมองที่แตกต่างนะคะ งานที่ทำสิ่งที่ทำนะคะ วางแผนให้ดีๆ ลุยแล้วก็ไปต่อได้ เราจะได้รู้ว่าสิ่งนั้นมันโอเคกับเราหรือเปล่า The Emperor บางท่านอาจจะได้เจอหนุ่มใหญ่นะคะ ระดับผู้นำขึ้นไปเช่นกันเป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่เข้ามาพร้อมกับความ เซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นหรือว่าได้พบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ กับคนคนนี้ที่เขามีความเป็น ลุคของความเป็นผู้นำสูง เป็นคนนิ่งๆ อบอุ่น สุขุม นุ่มลึก ดูเป็นผู้ให้ ดูเป็นคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ดูอบอุ่น ดูจิตใจดีด้วยนะคะ แต่ก็ขี้หึง ขี้หวง ขี้น้อยใจนะคะ แล้วก็ชอบควบคุม นิ่งๆ แต่เก็บทุกรายละเอียด เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่เก่งทุกด้านเหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปไหน แล้วคุณจะได้เจอกับเขาคนนี้หรือเปล่านะคะ บางท่านได้พบปะกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะ นำพา มาในเรื่องของการงานให้กับท่านนะคะ 9 ดาบแล้วก็ Judgment ความคิดมาก ความวิตกกังวลนะคะ ความคิดเยอะนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างอะไรเก่าๆอยู่ตรงนี้ที่ทำให้ กำลังที่จะกลับมาหวนกลับมาในการพูดคุยการเปิดใจด้วยนะคะ สิ่งเก่าๆที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้ นอนไม่หลับหรือว่ามันเป็นอะไรที่ยังค้างคานะคะ มันจะมีอะไรกลับมาที่จะต้องตัดสินใจตกลงนะคะ ตกลงว่าจะเอายังไง ในความสัมพันธ์ หรือตกลงในเรื่องของการเดินทางโปรเจกต์ที่จะทำนะคะ กับ partner อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งดีๆที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้ อัศวินดาบธาตุลม ในเรื่องการติดต่อสื่อสารสำคัญนะคะ เวลาคุยนะคะ ให้คุยกันแบบเจอกันคุยกัน แล้วก็คุยกันมีเหตุและผล คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่คุยกันนะคะ ตรงๆจะดีมากๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์ เพราะว่า Queen of Wands เป็นราชินีไม้เท้า ซึ่งเป็นคนที่มีอารมณ์ใจร้อน มีความใจร้อน ปุ๊บปุ๊บทำปั๊บ อะไรแบบนี้ แล้วก็มีเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่บางทีก็เลยจะดูไม่ค่อยรับฟังเหตุผลของคนอื่นเท่าไหร่นะคะ ให้ใช้เหตุและผล แล้วก็ลดอารมณ์ในเรื่องของความคิดมาก ความใจร้อนลงนะคะ ห้าไม้เท้าเพื่อลดความขัดแย้งนะคะ รอบตัวเพื่อลดความขัดแย้ง สองเหรียญนะคะ แล้วก็การ balance สมดุล ปรับสมดุลกับชีวิตเรา อารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานนะคะ อะไรมันก็จะขยับเขยื้อนไปได้ด้วยดีนะคะ เรื่องของการเงินก็ control แล้วก็จัดการได้อยู่นะคะ 8 ดาบ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังบางท่านอาจจะดูยากหน่อยกับการที่จะขับเคลื่อนนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ เหมือนกับว่าบางทีมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆนะคะ อาจจะมีอุปสรรคติดอะไรบ้างนะคะ 4 ดาบนะคะ ถ้ามีอุปสรรคถ้าติดอะไรก็ขอให้ใจเย็นไว้ นิ่งไว้ รอคอยวันแล้วก็เวลานะคะ เพราะว่าเด็กถือไม้เท้ามันมี passion กับสิ่งดีๆรออยู่นะคะ passion ของการที่จะเริ่มต้นใหม่ 3 ถ้วยนะคะ การได้มีเรื่องราวดีๆ การเฉลิมฉลอง ความสุข ความสมหวัง สิ่งที่ต้องการ การได้ออกเดทอีกครั้งนะคะ เห็นไหมคะ 3 ถ้วย การได้พัฒนาบางสิ่งบางอย่าง ไปอีก step หนึ่ง เป็นเรื่องราวดีๆ ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ ได้ออกเดทอีกครั้ง ได้เจอใครบางคนในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานรื่นเริง หรือว่าได้รู้จักกับใคร มีเรื่องราวดีทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณได้ยิ้มออกนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้รอคอยมานานเหลือเกิน เอ๊ะ สิ่งนี้รอคอยมานานเหลือเกิน สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จละ เพราะมันจะมีอะไรที่ เคลื่อนไหวนะคะ ขยับ ไปในทิศทางที่ดี มากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆมันกำลังจะเปลี่ยนไป มันกำลังเดินไปในทุกๆวัน วันนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามัน ไม่โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น พรุ่งนี้มะรืนนี้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลี่คลายนะคะ เรื่องของปัญหาต่างๆ เรื่องของการรอคอยที่น่าเบื่ออะไรต่างๆ เดี๋ยวมันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ความสุขภายในใจ บางท่านได้ตัดสินใจอะไรเก่าๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็ได้คุยกันอย่างมีเหตุผลว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไง หรือว่าจะตัดสินกับปัญหาในองค์กรปัญหาธุรกิจการงานยังไง ลดความขัดแย้งลงอย่างที่บอก balance ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอารมณ์ของเรา แล้วก็ใช้เหตุและผลใช้สมาธิในการที่จะคิดหรือจะทำอะไรนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูไพ่ สำรับ นางฟ้า ดีกว่า Romance Angels นะคะ ขอ Romance Angels ค่ะ Healing Family Issues นะคะ ความรักของเรารวมไปด้วยกับครอบครัวของเราเช่นกัน และคุณจะได้เจอ หนุ่ม Family Man นะคะ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง Love yourself first รักตัวเองก่อนนะตอนนี้ Trust นะคะ เชื่อว่าสถานการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ มันมีเหตุและผลให้เราต้องได้พบเจอ เราจะได้เรียนรู้อะไรกับ สถานการณ์นั้นๆ Passion จงอนุญาตให้หัวใจของคุณนะคะ ได้รับ Passion แล้วก็แรงดึงดูดความปรารถนาความรักความโรแมนติก Keep an open mind เพราะว่า your soulmate ของคุณนะ เป็นคนที่คุณไม่เคยพบเจอใครไลฟ์สไตล์แบบนี้มาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำแบบนี้ ความคิดแบบนี้ การกระทำแบบนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าแปลกนะคะ แปลกแล้วก็คนนี้รู้สึกอบอุ่นจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนางฟ้ากันนะคะ Within the next few weeks นะคะ ไม่กี่อาทิตย์นี้บางท่านจะได้รับ สิ่งดีๆ ที่สุดเร็วในเร็ววันนี้เลยนะคะ ได้เดินทางไกลได้ไปงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริง ได้ออกเดทอีกครั้ง ได้พบเจอกับใครบางคน ได้มีสิ่งดีๆ การก้าวหน้าในเรื่องของการงานธุรกิจ ที่มีแนวทางแนวโน้มไปทิศทางที่ดีนะคะ Take action ค่ะนะคะ คุณจะโดนใครบางคน take action นะคะ ในบางท่าน trust เห็นไหมคะ เชื่อออกมา2ใบเลยทีเดียว Community clearly นะคะ Communicate clearly ค่ะ ขออภัย การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ การสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ ถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะ มันจะมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจ ให้มีเรื่องที่ทำให้รู้เรื่องนะคะ กว่าสิ่งที่เป็นไป เพราะว่าขึ้น judgment ด้วย คือการได้เปิดเผยเปิดใจระหว่างคนทั้งสองคนนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่สำหรับนี้กันค่ะ สิ่งดีๆค่ะ ที่สุดที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ทุกๆคนเลยนะคะ Love ค่ะ รัก ช่วงนี้ความรักออกมาทุกใบ Marriage Marriage ออกมาทุกคลิปนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกซิว่าได้อะไรอีกนะ ว้าว เหรียญ Coins Money will be coming to you เงินก็จะมาหาทุกคนด้วยนะคะ Ring ค่ะ แหวนแห่งการแต่งงาน ก็จะมาหาคุณเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ Dark Man นะคะ บางท่านได้หนุ่มเข้มสาวเข้มนะคะ Happiness ค่ะ มีความสุข มีความสุขกับตัวเอง รักตัวเองนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความรักก็จะเข้ามาหาทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่านะว่าได้เลขอะไรนะคะ มาได้เลขอะไรกัน วันนี้ เอาอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเลขอะไร อ๋อวันนี้ได้เลข6เมื่อวานได้เลข9วันนี้ได้เลข6นะคะ อาจจะเป็นอีก6วันนี้6อาทิตย์นี้ อีกไม่กี่อาทิตย์อาจจะเป็น6อาทิตย์นะคะ6วัน หรือคนที่เกิดเดือน6วันที่6จะเกิดเรื่องดีๆกับคุณ หรือได้สัมผัสกับคนที่เกิดช่วงเดือนมิถุนาราศีลมราศีกุมธาตุลมก็เป็นไปได้ หรือคนเกิดในช่วงเดือนมิถุนาอาจจะได้รับข่าวดี ได้รับอะไรที่แบบการเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างในชีวิตสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นไปใน6อาทิตย์อย่างที่ไพ่บอกเลยค่ะทุกคนที่ทุกคนรอคอยสุขสมหวังกันในทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ